สวัสดีค่ะ ข้อเหวี่ยง 53 นะคะ ที่เปลี่ยนในปั๊มชัก 53 มิลตัวนี้ เวลาเราเปลี่ยนข้อเหวี่ยงแล้วก็ลูกค้าสั่งข้อเหวี่ยงใช่ไหมคะ แล้วก็สั่งมูเล่จาน ซึ่งรุ่น 53 มิลเนี่ยมูเล่จานจะโต 10 นิ้ว 1 ร่อง A นะคะ แล้วก็รูตรงนี้ 17 มิลใส่น็อตไปให้ ทีนี้เวลาที่ลูกค้าถอดข้อเหวี่ยงเปลี่ยนเนี่ยมันจะมีการถอดหัวล่างออกจากตัวปั๊มนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือยางปัดน้ำนะคะ ยางปัดน้ำอันนี้อยู่ที่แกนชัก เวลาใส่แล้วต้องติดสนิทกับแกนจับแล้วต้องขยับไม่ได้นะคะ เพื่อให้มันปัดน้ำไม่ให้ไหลเข้าห้องเครื่อง ตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ ก็จะให้ไปนะคะ แล้วก็ยางต่อคอ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วประกอบข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วเนี่ยลูกค้าต้องดึงหัวล่างออก ยางต่อคอตัวนี้จะอยู่ตรงลูกอัดนะคะ เพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างหัวล่างกับตัวปั๊มนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ ยาง3รูยาง3รูนี้อยู่ที่ฝาลูกปืนนะคะ ให้ลูกค้าทำการเปลี่ยนใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อมีการ maintenance ซ่อมตัวปั๊มเนี่ย ประเก็นเก่าเนี่ยเราก็เอาออกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นประเก็นใหม่ไปนะคะ อันนี้เป็นยางฝากระทะซึ่งอยู่ตรงท้ายตัวปั๊มเป็นฝาปิดด้านหลังนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเนี่ยเราต้องทำงานจากด้านหลังเพื่อในการ ขันก้านสูบให้ล็อกกับ ข้อเหวี่ยงให้แน่นนะคะ ตัวนี้ต้องทำงานจากด้านหลัง ซึ่งก็ให้เปลี่ยนประเก็นไปด้วยเลยนะคะ อันนี้โรงงานให้ไปนะคะ แล้วก็ ทีนี้ก็คำนึงถึงว่าไหนๆก็ maintenance ตัวปั๊มเนี่ยโรงงานจึงให้ยางลิ้นวาล์วไปด้วยนะคะ 4 ตัว เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้เปลี่ยนกับตรงแผ่นลิ้นส่วนหน้านะคะ ที่เป็นแผ่นทองเหลือง ไหนๆก็ maintenance แล้วนะคะ ให้เปลี่ยนเลยให้เป็นตัวเปลี่ยนตัวใหม่เลย ของเก่าให้เก็บไว้เป็นอะไหล่นะคะ เป็น spare เราก็เมื่อเราเปลี่ยนยางลิ้นวาล์วเราก็ต้องเปลี่ยนประเก็นสี่เหลี่ยมด้วย อันนี้เป็นกรณีของปั๊มชัก VR 53 มิลนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงโทรมาถามได้นะคะขอบคุณค่ะ